กำละ70จ้า250จ้า ฮัลโหลอยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากคลองตลาด
ถ้าใครสะดวกมารถไฟฟ้าใต้ดินก็มาลงที่สนามชัยค่ะ แล้วก็เดินมาที่ปากคลองตลาดได้เลยไม่ไกลเลยล่ะค่ะ เราไปวันเดียวกับที่ไปสำเพ็งค่ะทุกคน เอก็เลยพาพลอยเดินจากสำเพ็งมาปากคลองตลาด ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ บอกได้แค่ว่าอย่าหาทำค่ะ เพราะแดดเมืองไทยไม่ปราณีใครจริงๆเราเริ่มเดินจากฝั่งสะพานพุทธนะคะ มาถึงก็เจอดอกมัมหรือดอกเบญจมาศค่ะกำละ 70-80 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ดอกสตาร์ติสที่เขานิยมไปทำดอกไม้แห้งนะคะ กำละ70แน่นๆเลย นี่กำละ40 15 บาท อุ้ยอันนี้สวย อย่างนี้ก็น่ารัก นี่อันนี้อันเล็กๆ20 บาท อันนู้น20อันนี้ไม่รู้
เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอดอกสตาร์ติสที่เขารวบรวมไว้นะคะ กำเล็กๆกำละ 20 ค่ะ แล้วก็พวกดอกมัมหรือดอกเบญจมาศค่ะ ก็มีทั้งแบบเบญจมาศในไทย เบญจมาศจากต่างประเทศเลยนะคะ ราคาก็ 80 120 ค่ะ คาร์เนชั่นร้านนี้นะคะ สวยแล้วก็สดแล้วก็ช่อแน่นๆเลย 100 บาทค่ะ
กิมเซ็งนะคะ จะขายกล้วยไม้นะ มีตั้งแต่กำละ15 บาทเลย วิชัยดอกไม้สดจัดเป็นช่อเลยค่ะ
บางร้านก็ขายดอกไม้แห้งนะคะ เริ่มต้นที่ 20 บาทไปเลย สำหรับปากคลองตลาดนะคะ เรียกได้ว่าเขาเปิดขายกันแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ บางร้านก็มีขายตอนกลางคืน บางร้านก็ปิดตอนกลางคืนนะคะ ใครอยากมาก็มาได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
อันนี้มีใบด้วยนะคะ มีทั้งดอกทั้งใบครบ
บางร้านก็จัดเป็นช่อไว้เลยค่ะ ขายทั้งดอกไม้แห้งแล้วก็ดอกไม้สดเลยนะคะ อย่างช่อดอกไม้แห้งพวกสตาร์ติสเนี่ยก็จะเริ่มกันที่ 80 ไปจนถึง 150 ค่ะ
40 บาท อันนี้เป็นจัดช่อเสร็จ อุ๊ย200 300น่ารัก อันนี้100 เดียว สวยจัง
เลี้ยวขวามาทางถนนบ้านหม้อจะเจอร้านขายไม้ใบใบเขียวๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังเจอร้านดอกไม้ปลอมด้วยนะคะ เดินย้อนกลับมาอีกหน่อยค่ะ จะเจอกับตลาดส่งเสริมเกษตรไทยค่ะ ตรงนี้นะจะขายพวกดอกไม้สำหรับงานขาวดำนะคะ มีพวงหรีดห้อยเต็มเลยละค่ะ เราเดินย้อนกลับมาที่ถนนจักรเพชรนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามานิดนึงก็จะเจอกับร้านดอกไม้นภัสสรค่ะ จริงๆร้านนี้นะคะเป็นร้านดอกไม้ที่ทำเป็นคาเฟ่บนชั้น2ค่ะ เดินมาแบบร้อนๆก็ขอแวะนั่งชิมน้ำเย็นๆสักหน่อยนะคะ จริงๆร้านนี้เขามีเค้กขายด้วยนะคะ แต่พลอยกับเออิ่มกันมาแล้วก็เลยอดชิมเค้กเลยละค่ะ ราคาเครื่องดื่มนะคะ เริ่มต้นที่ 90 บาทไปจนถึง 160 บาทค่ะ เราสั่งเป็นไอศครีมราสเบอรี่โรสค่ะ กับฮันนี่เลมอนค่ะ
เปรี้ยวนำหวานตามนะคะ มีกลิ่นกุหลาบหอมมากเลย อันนี้ชอบชอบ
นั่งชิลกันนานเลยละค่ะ หายเหนื่อยหายร้อนแล้วไปเดินกันต่อเลย
นี่ก็น่ารัก15 บาท น่ารัก100แบบเนี้ยสดใส กับชอบแบบนี้50 บาท
มาถึงร้าน Flowerland แล้วค่ะ มีขายทั้งดอกไม้แห้งแล้วก็ดอกไม้สดเลยนะคะ ละลานตามากเลย ตัวคาร์เนชั่นเขาดอกใหญ่แล้วก็ช่อแน่นมากๆนะคะ กำละ 110 บาทค่ะ ส่วนเยอเบล่านะคะ ไซส์เล็กค่ะ 30 บาทเองซื้อไปปักแจกันที่บ้านชิวๆค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นคาร์เนชั่นนะคะ ไซส์เล็ก 60 บาทค่ะ
นี่กำละ80อันนี้เป็นสดใช่ไหมคะ สวยดีนะสีนี้
อืม
แล้วถ้าเอาไปทำแห้งสีมันจะ drop กว่านี้ไหมมันจะลดมันจะอ่อนกว่านี้ไหมคะถ้าทำแห้ง อะไรนะคะ อ๋อโอเค
ร้านนี้เป็นแผงข้างๆร้าน Flowerland ค่ะ มีดอกสตาร์ติสนะคะ กำละ 80 แล้วก็มีดอกไม้อื่นๆอีกเยอะแยะเลย ราคาก็ 80-100 ค่ะ
เอาอันนี้หรือเอาอันนี้ดีอ่ะ
ไหน
อันนี้กับอันนี้ ช่อนี้150ค่ะทุกคน ดอกแน่นมาก ร้านนี้นะ อ้อยดอกไม้สดค่ะ โอ้ย อันนี้50 บาท 40 50อุ้ยดีจัง ดีจังเลย โอ้ย20ชอบ สเปรย์100แน่นมากอ่ะ สวย เยียบิล่านะคะ50 บาท อันนี้ดอกใหญ่
เดินมาเรื่อยๆก็เจอหลายเรทราคาเลยนะคะ ก็เดินเดินดูเอาละกันค่ะ
อ๋อ นี่ดอกมัม100เดียวทุกคนช่อใหญ่มาก อุ้ยอันนี้แน่น อันนี้แน่น160 บาทจ้า กำละ80โอ้ยลมละลายมากที่นี่คาร์เนชั่น100นะคะ อันนี้ขายยังไงอะคะ200เท่ากันไหมหรือว่าแล้วแต่สี
สีขาว160แบบ
อ๋อสีขาว
200หมดเลย
สีขาว160สีอื่น200
ร้านนี้เป็นดอกไม้นำเข้าซะส่วนใหญ่เลยล่ะค่ะ ชื่อร้าน Jolly Flower ค่ะ สวยมากๆร้านนี้แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยค่ะทุกคน
250จ้า พามาเดินตลาดดอกไม้สดยอดพิมานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวงมาลัยอะไรอย่างนี้นะ ดาวรงดาวเรืองมะลิ บานไม่รู้โรย แล้วก็มีเป็นแบบกลีบนะคะ อย่างนี้ ขายเป็นกิโลนะคะ โอ้ อันนี้งามมาก เป็นชุดไหว้ต่างๆเนาะ หมากพลูอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ นี่150ก็ได้ดอกไม้เล็กๆน้อยๆพอไปพอแบบกรุบกริบนะคะทุกคน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง PS The Journey กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ